หนังสือเสียง ปุจฉา วิสัจฉนา วิปัสสนาภาวนา โดยพระกัมมัฏฐานาจริยะ อู บัณฑิตาภิวังสะ ปุจฉา โยคีควรทำอย่างไรเมื่อรู้สึกว่าประสบการณ์ภาวนาของตนชะงักงัน ไม่ก้าวหน้าเป็นเวลานาน และศรัทธาของตนก็เริ่มเสื่อมถอยลง วิสัชนา การปฏิบัติจะก้าวหน้าหรือไม่ มิใช่หน้าที่ของโยคีที่จะตัดสิน การนึกคิดดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่โยคีควรกระทำ สิ่งที่โยคีพึงกระทำคือ ต้องตระหนักว่าโยคีสามารถกำหนดรู้หรือมีสติสัมปชัญญะหรือไม่ ขณะที่เจริญสติ โยคีสามารถสังเกตอารมณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนหรือไม่ สติของโยคีมีพลังหรือมีคุณภาพในระดับใด แม้โยคีจะคิดว่าการภาวนาของตนกำลังเป็นไปด้วยดี วิปัสสนาจารย์ก็อาจมีความเห็นไม่ตรงกับโยคีก็ได้ หรือแม้โยคีคิดว่าการปฏิบัติของตนไม่ก้าวหน้าเลย วิปัสสนาจารย์ก็อาจเห็นเป็นอื่นได้ จุดมุ่งหมายของสติปัฏฐานภาวนา ไม่ว่าจะทำอะไร เราต้องทำอย่างมีจุดมุ่งหมาย ในการภาวนาก็เช่นเดียวกัน จุดมุ่งหมายของการเจริญสติปัฏฐานภาวนา คือการล่วงพ้นจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวง เมื่อสิ่งเศร้าหมองหรือความไม่บริสุทธิ์เหล่านี้ปรากฏขึ้นในจิตใจ ย่อมเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ หากเราปรารถนาความสุข และความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิตใจ เราก็เพียงแต่ขจัดสาเหตุแห่งความทุกข์เหล่านี้ด้วยวิธีที่เหมาะสม เช่น สำรวมระวังกายใจ หรือต่อสู้เอาชนะจนกระทั่งสามารถกำจัดเครื่องเศร้าหมองต่างๆได้อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม การใคร่ครวญถึงจุดมุ่งหมายดังกล่าวนั้น ไม่ควรให้เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติ เพียงแต่ให้มีไว้ก่อนปฏิบัติได้ หน้าที่ของโยคี นอกจากนี้โยคีไม่ควรจดจ่อหรือตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้า เพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติมากเกินไป หากโยคีมีความรู้สึกเช่นนี้ โยคีควรจะกำหนดรู้ความรู้สึกนี้ บ่อยครั้งโยคีอาจจะคิดหรือวิเคราะห์มากมายเกี่ยวกับการปฏิบัติของตน โดยเฉพาะโยคีที่ต้องการความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเมื่อโยคีภาคเพียรปฏิบัติ แล้วรู้สึกว่าไม่ก้าวหน้า โยคีก็มักจะเสียใจ ท้อใจ จนอาจถึงกับหมดศรัทธาที่จะปฏิบัติต่อไป ความรู้สึกเช่นนี้ แก้ไขได้ ด้วยการมีสติเข้าไปกำหนดรู้ความรู้สึกนั้นๆ หากเราพยายามวิเคราะห์หรือเปรียบเทียบว่าเรากำลังก้าวหน้าในการภาวนาหรือไม่ ทัศนคติเช่นนี้ จะทำให้การปฏิบัติของเราล่าช้า หรืออาจถึงกับทำลายการปฏิบัติของเราได้ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่โยคีต้องกระทำคือ กำหนดรู้อารมณ์ที่เด่นชัดในปัจจุบัน ขณะอย่างเที่ยงตรงและมีพลัง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอื่นที่โยคีจะต้องทำ หากโยคีสามารถทำเช่นนี้ได้จริงๆ กล่าวคือสามารถกำหนดรู้อารมณ์ทุกอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โยคีย่อมประสบความก้าวหน้าในการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาเหมือนการลับมีดบนแผ่นหิน การเจริญสมาธิและปัญญานั้น อุปมาเหมือนกับการลับมีดที่ทื่อให้คมบนแผ่นหิน มีอยู่สองสิ่งที่ต้องกระทำคือ วางมีดในตำแหน่งที่ทำมุมพอดีกับแผ่นหิน และใส่พลังเข้าไปอย่างสม่ำเสมอในการลับมีด หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ไม่อาจลับมีดให้คมได้ เช่นตั้งมีดไม่ถูกกับตำแหน่งหิน หรือใส่พลังไม่ต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นต้น การเจริญภาวนาก็เช่นกัน เราจำเป็นต้องสังเกตและระลึกรู้อารมณ์ต่างๆ โดยมีจิตใจจดจ่ออยู่กับอารมณ์นั้นอย่างเที่ยงตรง และภาคเพียรรักษาความจดจ่อต่อเนื่องในการระลึกรู้ หากปราศจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว เราก็มิอาจลับปัญญาญาณให้แหลมคมได้ ถ้าขาดองค์ประกอบอันใดอันหนึ่ง หรือทั้งสองอย่าง แม้จะปฏิบัติจนตลอดชีวิตก็ไม่สามารถจะเจริญก้าวหน้าได้ การเจริญภาวนาที่ก้าวหน้าอยู่เสมอ อันที่จริง โยคีสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่าโยคีมีความก้าวหน้าในการภาวนาหรือไม่ หากโยคีสามารถกำหนดรู้อารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เริ่มจากอารมณ์หลักในการภาวนา เช่น การพองการยุบของท้อง หรืออารมณ์อื่นใดที่ปรากฏชัดเจน ในความรู้สึกขณะนั้น หากโยคีมีสติระลึกรู้อารมณ์ต่างๆโดยตลอด และตระหนักได้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของอารมณ์ ก็นับว่าใช้ได้ ไม่ต้องห่วงหรือกังวลเลยว่าการปฏิบัติภาวนาก้าวหน้าหรือไม่ หากมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างถูกต้อง โยคีก็กำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ การเจริญภาวนานั้น คือการพัฒนาหรือปลูกฝังพฤติกรรมทางกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์หมดจด และเมียดละไม อ่อนโยนและงดงาม การรักษาตนให้บริสุทธิ์ปราศจากความด่างพร้อย นับเป็นการเกื้อกูลผู้อื่นด้วย เนื่องจากเราจะมิได้ก่อเวรภัยให้แก่ใคร นอกจากนี้มีสิ่งที่ควรปฏิบัติซึ่งจะสนับสนุนให้การเจริญภาวนาของโยคีก้าวหน้า ได้แก่การฟัง ธรรมหรือคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์อย่างตั้งใจ และการพากเพียรปฏิบัติด้วยความเคารพและเอาใจใส่